เป็นพ่อแม่ก็ผิดพลาดได้ แล้วจะเยียวยาใจอย่างไรดี ที่ผ่านมารู้สึกว่าทำผิด แล้วก็สอนลูกแบบผิดๆทำให้ลูกเกิดปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กดื้อ เด็กก้าวร้าว หรือว่า กลายเป็นเด็กเอาแต่ใจตัวเอง เมื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ รู้สึกว่าการที่เราสอนแบบผิดๆ แล้วลูกกลายเป็นเด็กที่ ทำไม่ดี ทำให้ลูกมีปัญหา แต่ว่าแม่ส้มอยากจะบอกว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเรารู้สึกผิด นั่นแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะสอนลูกในทางที่ถูกต้องได้ แม่ส้มอยากจะบอกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าได้ทำอะไรผิดพลาดลงไป อย่างน้อยๆนะคะ ก็แสดงให้รู้ว่า คุณไม่ใช่พ่อแม่ที่เลวร้ายมากเกินไป และคุณเองก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเพื่อลูกอยู่เสมอค่ะ แต่มันก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่คุณแม่จะได้เริ่มปรับปรุงตัวเพื่อลูกด้วยนะคะ แม่ส้มเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่ รู้สึกว่า เคยทำผิดพลาดไป คอมเมนต์มาแชร์กัน และถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกว่าชอบชอบด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ